ว้าว เขาดงป่าไม้ ป่าใหญ่ไผ่หลวง ป่าดอกสารภี ดอกจีหลีจ่องลอง แต่แล้วแล้ว จึงเจิญตั๋วน้องมาห้วยแก้ว อ่ะ นี่ ไป งามก่อ งามขนาดเลย ใบไม้ร่วงเจ้า อันนี้ตางไปต๋ำบลเด้อ จะเดินแอ่วสักกำกั๋น อันนี้อากาศดี แต่ว่าฝนตก วันค่ำอะฝนตก 4 วัน ฝนตก 4 วัน 4 คืน วันนี้ดีหน้อย มีแดด แต่จะตกมาต๋อนใดบ่ฮู้ มืดมาแล้วนี่ บ่าย 2 บ่าย 3 แล้ว อ่ะ มาแอ่วกำกั๋นเด้อ เนี่ยมันนั่นตก มันนั่นร่วงประจ๋ำนี่ละ เดี๋ยวอากาศดีสัก 2-3 วันจะขึ้นเขาไปหาเห็ดสักกำกั๋น ว่าเด้อ นี่ หาตี้ดีบ่มีเด้อเห็ดนี่นะ อุ้ย หันเปิ้นหาเห็ดอันผึ้งอะ ดอกใหญ่แต๊ใหญ่ว่าปู๊นน่ะ ตังปู๊นน่ะ ตังเบรเมน ตังสตุตการ์ทนั่นนัก ตังคาสเซิลนี่บ่ใค่มีเด้อ คาสเซิลบนนี่นะ คาสเซิลเหนือนี่หายากยากนี่ มีก่าต้นไม้เนี่ยอะ แดดก็บ่มี ถ้าแดดมีนี่มันจะ อันนี้ มีแต่เห็ดอะหยัง เห็ดจันทน์ เห็ดจันทน์นางฟ้านางลมนี่นักขนาดเลย แต่เห็ดผึ้งบ่มีเด้อ เห็ดผึ้งคือสไตล์เพียนั่นน่ะ เพียกับเห็ดสไตล์กับหินนั่นน่ะ บ้านเฮาฮ้องเห็ดอะหยัง เห็ดห่า แต่มันลำกว่าเห็ดห่าเด้อ มันแข็งไว้จี เจ๊ะๆ แมะๆ เด้อ ถ้าเจ๊ะๆ แมะๆ ก็คือเห็ดมะโลนเด้อ บ่ใจ้สไตล์เพีย เห็ดมะโลนกับเห็ดก่อนั่นนะ อ่ะ งามก่อ งามขนาดเลยเจ้า ไปแอ่วกั๋น ปาไปแอ่ว ลัดรถต๋ามเขาได้ ได้ยินเสียงรถก็รถไปปู๊นนะ เนี่ยใบไม้จะร่วงอะหยังขนาดไหนนะ แต่อันตี้เขียวอยู่ตลอดปี๋ ตี้เขาเลี้ยงได้ตลอดปี๋ ขายได้ตลอดปี๋ ก็คือนี่นะ เขียวๆ นี่ หญ้านี่ หญ้าตี้เปิ้นเลี้ยงหื้องัวนี่เปิ้นรายได้ดีขนาดเด้อ เพราะเปิ้นนั้นเกี่ยวได้ทุกฤดูอะ มันบ่มีฝนก็อากาศเลย อากาศจะอะหยังขนาดไหน หญ้าก็บ่ต๋ายนะ เนี่ย งามก่อ งาม งามเนี่ย เนี่ย ขึ้นไปบนเขานี่อาจจะเจอเห็ดนะ แต่มันชันขนาดเด้อนี่นะ ชันเด้อ ขึ้นบ่จะได้นะนี่นะ ปู๊นนะเจ้า ตางเข้าหมู่บ้านเฮานี่ ได้เดินกลับไปกั๋นเด้อ แต่ต้องไปตางนี้ก่อน ไปตางนี้กำก่อน ไปกึ่งก๋างตำบลนี้กำก่อน